มาดูคลิปที่ 1 กัน ตอนนี้ลูกค้าซื้อกล่องมาแล้วนะครับ เป็นกล่องมือสองนะครับ กล่องมือสองนะครับ อันนี้กล่องเก่าอยู่ตรงนี้นะครับ ใส่ไว้แล้วนะครับ เขาไปซื้อมือสองมาโดยที่ไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรเงี้ยสตาร์ทไม่ได้นะครับ มาดูนะครับ เปิดที่กุญแจ ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์โอเคใช้ได้นะครับ กุญแจแบบนี้เรามาดูสตาร์ทได้ไหมสตาร์ทแล้วนะครับ เงียบนะครับ สตาร์ทไม่ได้นะครับ ต้องทำการลงโปรแกรมก่อนนะครับ เพราะว่าสัญญาณไม่ตรงกันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นมิราจนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณซื้อกล่องมาเสียบได้เลยนะครับ มันต้องลงโปรแกรมก่อนทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะมี IMO หรือไม่ IMO นะครับ ก็จะสตาร์ทไม่ได้ เห็นไหมครับ หมุนเงียบฉี่เงียบฉี่แต่มีรีเลย์ดังอยู่นะครับ โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมสวัสดีครับ